พันโทคิมฮยอนแทผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษเจ็ดศูนย์เจ็ดของเกาหลีใต้แถลงว่าได้รับคำสั่งให้ควบคุมพื้นที่รอบอาคารรัฐสภาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
저는 사 실 일이구 강요를 전화 받았기 때문 에 어느 정도 시간 이 경과했을 때 저한테 도
เพื่อขัดขวางไม่ให้สมาชิกสภานิติบัญญัติเกาหลีใต้เข้าไปในอาคารเพื่อร่วมกันลงมติคว่ำการประกาศกฎอัยการศึกของผู้นำเกาหลีใต้
야, 국회의원들 꾸려야 하는데 가능한 건 동 장관 에게 이런 강 한 가장 안타 까운 피해자 입 니다.
ทหารของหน่วยนี้เป็นเหยื่อของคิมยงฮยอนอดีตรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งมีบทบาทในการสนับสนุนการประกาศกฎอัยการศึกในครั้งนี้นะครับ
두려 운 제가 없습니다. 계엄 상황에 서 국회 활동이 보장되어야 된 다는
โดยคิมยงฮยอนถูกคุมตัวและเข้าสู่กระบวนการสอบสวนข้อหากบฏเมื่อวานนี้หลังจากยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ด้านกระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ได้สั่งห้ามไม่ให้ยุน ซอก-ยอลเดินทางออกนอกประเทศและเปิดกระบวนการสอบสวนข้อหากบฏในการประกาศกฎอัยการศึกเช่นกันครับ ปัจจุบันยุนยังคงดำรงสถานะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเกาหลีใต้ท่ามกลางกระแสคัดค้านในกลุ่มนายทหารระดับสูงที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆยุนรอดพ้นจากการถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์นะครับหลังจากสสฝั่งรัฐบาลเข้าร่วมเพียงสามคนทำให้เสียงไม่ถึงสองในสามของสภานิติบัญญัติโดยจำนวนผู้ลงคะแนนเสียงเหลือเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเสียงทำให้การลงมติเป็นโมฆะเนื่องจากที่ประชุมมีสสไม่ครบหรือไม่ถึงสองร้อยเสียงเพื่อผ่านญัตติดังกล่าว
세력의 위협으로 부터 자유 대 한민국을 수 호 하고 우리 국민 의 자 유와 행복을 약탈 하고
วันนี้หนังสือพิมพ์เกาหลีใต้ได้เปิดหน้าสสฝ่ายรัฐบาลทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าคนที่บอยคอตการลงมติถอดถอนประธานาธิบดีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยกัน